ช่วงที่ สอง ของ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโต คุณผู้ชมวันนี้เราพูดคุยกันด้านของอสังหาริมทรัพย์อีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เช่า แล้วก็ธุรกิจโรงแรมรู้จักกันดี เชื่อว่าบางท่านก็อาจจะเข้าไปเดินช้อปปิ้งอยู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคู่ค้าเขาที่ไปเช่าสถานที่อยู่ก็ได้นะคะสำหรับบริษัท เดอะ แพลททินัม กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะคะ วันนี้พูดคุยกันเพื่อจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจเมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์ผู้บริหารไปแล้วนะคะ เรามาฟังจากนักลงทุนและนักวิเคราะห์กันบ้างนะคะ เช่นเคยค่ะ แขกประจำรายการของเรานะคะ ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะนักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลนะคะ นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเราก็เปิดเช่นเคยนะคะ ที่คุณวิศิษฐ์ให้
ครับ
วิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ The Platinum Group ให้ฟังนิดนึงนะ เพราะว่าราคาจองเขาเข้ามา ตอนนี้ก็ยังรุ่มรุ่มดอนดอนอยู่เหมือนกันนะคะ โมเดลธุรกิจเขาเป็นยังไงคะทำไมราคามันสะท้อนออกมาเป็นแบบนี้คะ
ครับ ก็ขออนุญาตนะครับว่าตัวบริษัท Platinum นะครับก็คือทำธุรกิจ สาม อย่างนะครับ อันแรกคือเรื่องเกี่ยวกับทางโรงแรมและเอ่อเช่าเอ่อผู้เกี่ยวกับเช่าเอ่อพวกเอ่อเอ่อพวก property เกี่ยวกับการเช่านะครับอันที่สองโรงแรมนะครับ
ค่ะ
อันที่สามเรื่องเกี่ยวกับ food ต่างๆนะครับ ถ้าดูจากโครงสร้างรายได้เขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สามอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนที่เป็นเอ่อ property สำหรับการเช่าเนี่ยเอ่ออสังหาริมทรัพย์สำหรับการเช่าเนี่ยนะครับ ก็คือบริษัทเนี่ยนะครับทำโครงการศูนย์แฟชั่นนะครับที่ Platinum Fashion Mall นะครับ ซึ่งบริษัทเป็นเจ้าของพื้นที่ชั้น สามถึงหก แล้วก็ชั้น สิบเอ็ด นะครับรวมทั้งอาคารจอดรถบางส่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บริษัทเนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่สองนะครับนะครับก็คือเอ่อก็จะมีการพัฒนาโปรเจกต์ก็คือเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ว่า The Market นะครับก็คือตรงเอ่อตรงเรียกว่าข้างๆ
ค่ะ
Big C นะครับซึ่งก็คือจะ
อือฮึ
coming on stream เนี่ยหมายถึงว่าจะเริ่มที่จะรับรู้รายได้เนี่ยสองพันสิบแปด นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้นะครับว่านักลงทุนเวลาดูเวลาทำ valuation นะครับหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือจะต้องพื้นที่เช่ามีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืม
พื้นที่เช่ามีเท่าไหร่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพื้นที่เช่าอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันตารางเมตร
ค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม The Market นะครับ The Market เนี่ยทั้งทั้งออฟฟิศกับพลาซ่าขึ้นมาเนี่ยนะครับพื้นที่เช่าจะขึ้นมาเป็น หกหมื่นห้าพัน นะครับสองหมื่นเจ็ดพัน
อือฮึ
เป็น หกหมื่นห้าพัน นะครับในปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าบริษัทสามารถที่จะหาผู้เช่าเรียกว่า occupancy rate เพิ่มขึ้นนะครับ ก็หมายความว่านะครับ ก็หมายความว่าตัวเรื่องเกี่ยวกับทางรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักลงทุนอาจจะต้องมี วิเคราะห์ว่า portfolio ปัจจุบันมีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
portfolio อนาคตมีเท่าไหร่นะครับ แล้ว portfolio อนาคตเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือว่า พื้นที่เช่านะครับให้พื้นที่ให้เช่าในอนาคตเนี่ย
เต็มไหม
มันเกือบ สามจุดห้า เท่า
อืม
มากกว่าพื้นที่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันแค่
ค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ
ค่ะ
ในอนาคตอยู่มาร่วมๆ หกหมื่น เอ่อ หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นเก้า
ซึ่งอันนี้เขามีอยู่ในพอร์ตแล้วหกหมื่นห้า
พันกำลังอยู่ในอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับก็คือ
อ๋อ ถ้าก่อสร้างเสร็จก็จะมีที่หกหมื่นห้าตารางเมตร
ใช่ครับครับซึ่งถือว่าหมายความว่าคือเวลานักนักลงทุนดูเนี่ยนะครับจะต้องดูว่าในอนาคตนะครับ utilization rate เป็นเท่าไหร่
อื
occupancy rate เป็นเท่าไหร่นะครับ
ม อือฮึ
ต้องยอมรับ Platinum เนี่ยตัว location เขาเนี่ยเรียกว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยใช่ไหมครับตัวโปรเจกต์ใหม่ก็อยู่ในใจกลางกรุงเทพนะครับแต่ความท้าทายคือว่าในอนาคตเนี่ยนะครับอีก
ค่ะ
สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับพื้นที่เช่าที่เพิ่มขึ้นมาเกือบ สาม เท่าเนี่ยนะครับ จะมี utilization rate เท่าไหร่นะครับจะต้องมีคนที่มาเช่าเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเกิดบริษัทสามารถหาผู้มา fill up ได้เต็มนะครับตรงนั้นนะครับก็จะราคาสะท้อน value ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อือฮึ
โดยในปัจจุบันนะครับก็คือว่ารายได้ของเขาเนี่ยนะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากค่าเช่านะครับ
อือฮึ
แล้วก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากโรงแรมที่สมุยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมาจากเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่สำหรับขายอาหารนะครับฉะนั้นสังเกตครับว่าพื้นที่เช่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรียกว่าบริษัทต้องบริหารให้ได้นะครับโดยยิ่งยิ่งเนี่ยนะครับในปี
ค่ะ
สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับที่จะมีเรียกว่า The Market ของ Plaza The Market ของ Office เนี่ยหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยบริษัทจะสามารถดึง ผู้เช่าได้ขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับ
อืม ค่ะอันนี้
ครับ
นี่นี่ทางทางด้านของการให้เช่า
ใช่ครับ
ธุรกิจโรงแรมนะคะ
ครับธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็ก็มีจำนวนห้องที่เพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันจำนวนห้องเขาเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบสามห้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่สมุยนะครับซึ่งก็มีโอกาสขยับขึ้นนะครับในปี
อืม
สองพันสิบแปด เนี่ยจาก สองร้อยแปดสิบสาม ห้องขึ้นมา หกร้อยสามสิบสาม ห้องนะครับและในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับจะขึ้นเป็นร่วมๆพันห้องนะครับฉะนั้นสังเกตนะครับว่า
อืม
บริษัทเนี่ยมีแผนในการเติบโตนะครับแต่ความน่าสนใจความท้าทายคือว่าจะมีนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับรวมทั้งนักท่องเที่ยวมา fill up ตรงนี้ขนาดไหนนะครับ
ก็คือการที่จะสามารถทำให้ห้องเนี่ยมันเต็มได้ใช่ไหมฮะในการที่จะให้
ใช่ครับนะครับ ครับ
ให้ให้เข้ามาพักของนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ เป็นการเพิ่ม utilization rate นะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับการค่าเช่ารวมทั้งเรื่องเกี่ยวโรงแรมนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นสิ่งที่ท้าทายถ้าดูจาก portfolio ของบริษัทเนี่ยนะครับดูจาก portfolio ที่บริษัทสร้างต่างๆเนี่ยถือว่าโตมาค่อนข้างเยอะนะครับ
เขาลงทุนในการสร้างตัวที่จะเปิดให้เช่า
ครับ ใช่ครับ
เยอะเหมือนกันอย่างที่คุณวิศิษฐ์บอกเนี่ยสามจุดห้าเท่าใช่ไหมที่จะเติบโตแล้วก็โรงแรมก็ขยายเหมือนกันรองรับเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับ ก็ เยอะมากอีกครับ ใช่ครับ
สิ่งที่เขาจะต้องทำให้ได้ก็คือเอาคนนี่แหละมาเช่ากลับมาอยู่โรงแรมของเขาถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ location นี่ได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคือด้วยจำนวน
ค่ะ
space ที่เพิ่มขึ้นมากขนาดนั้นเนี่ยนะครับเป็นโจทย์ที่ท้าทายจริงๆนะครับไอ้ตรงนี้จะมีผลเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
valuation ละ
อ่า
นะครับว่า เราจะใช้วิธีอะไรในการทำ valuation นะครับ
ค่ะ
ราคาปัจจุบันสะท้อนขนาดไหนเนี่ยนะครับ จะต้องดูตรงนี้ด้วยครับ
อาหารของเขาเมื่อสักครู่คุณวิศิษฐ์บอกมี
ครับ
สาม อย่าง
ครับ
คืออสังหาริมทรัพย์ให้เช่าธุรกิจโรงแรม
ครับ
แล้วก็ฟู้ดด้วยก็คืออาหาร
อ่า ใช่ครับ
อาหารนี่เป็นสัดส่วนเยอะไหมคะ
เอาไม่มากเลยครับ เพราะว่าอยู่ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ
ค่ะ แล้วมันโตขึ้นไหมคะ
รายได้ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยตัว contribution เนี่ยนะครับ <coughs> contribution เนี่ยในไตรมาสล่าสุดกลับลดลงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยเปลี่ยนพื้นที่ที่ขายอาหารมาเป็นพื้นที่เช่านะครับ ให้กับพื้นที่เช่าทางพาณิชย์แทนนะครับพื้นที่ในการขายอาหารก็ลดลงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็กลายว่าบริษัทอาจจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่นะครับในการให้เช่ามากกว่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัว EBITDA margin เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าค่อนข้างมากนะครับตัว
อือฮึ
EBITDA margin ของพื้นที่ให้เช่าเนี่ยเข้าใจว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
โอ้
ครับผม
ค่ะ อันนี้ถือว่าถ้าเปรียบเทียบโดยทั่วๆไป ถือว่าอยู่ในระดับที่สูง
สูงครับ สูงครับ
เป็นเพราะ location ดี
อ่า ส่วนหนึ่งก็คือเขาสามารถที่จะเอ่อคิดค่าเช่าได้ที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับในเรื่องค่าเช่าของเขาเนี่ยมีส่วนที่เป็นเช่าระยะยาวระยะสั้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยก็จะ convert นะครับจากที่ว่าระยะยาวเป็นระยะสั้นมากขึ้น
อือฮึ
นะครับจนกระทั่งนะครับตัวสามารถที่จะ command นะครับตัวราคาค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นได้นะครับทำให้
ค่ะ
EBITDA margin เพิ่มขึ้นนะครับ
อืมค่ะ อาจารย์นิเวศคะเขามี สาม อย่างเลยนะ มีทั้งอสังหาให้เช่า ธุรกิจโรงแรม แล้วก็มีขายอาหารด้วย อาจารย์มองว่าโมเดลธุรกิจนี้มันมันมันโอเคไหมคะสำหรับแพลทินัม
ก็เป็นโมเดลปกตินะครับสังเกตดูว่าบริษัทที่ทำธุรกิจให้เช่าอสังหาเนี่ยก็จะมีแบบนี้เหมือนกันหมดนะ
อืมก็ไม่แตกต่าง
ไม่แตกต่างเพราะว่าอยู่ดู เอ็ม บี เค เขาก็จะมีโรงแรมก็จะแต่ก็จะไม่ใหญ่เท่า
ค่ะ
commercial
อืม
ที่เป็น เรียกร้านค้าที่จะมา retail ไปดูหลายๆบริษัทก็มีนะมีเพราะว่ามันก็เป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อเช่าเพื่อเช่าเหมือนกันนะแต่ว่าก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ โครงการปัจจุบันเนี่ยจริงๆต้องถือว่าไม่ใหญ่
ค่ะ
ก็ที่แพลทินัมก็ไม่ใช่เป็นเป็นเจ้าของทั้งหมดนะเป็นบางส่วนเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะเลยควรจะเข้าใจว่าเป็นทั้งหมดเพราะแพลทินัมนี่ต้องถือว่าเป็น เป็นที่เช่าที่ดีมากนะได้รายได้ที่สูงค่าเช่าที่ดีนะต้องคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า
ค่ะ
มันก็สะท้อนออกมาจากราคาตอนนี้ถ้าเราจะไปซื้อห้องที่แพลทินัมเนี่ย ซื้อขายนะหรือว่าเซ้งยาวเนี่ยก็จะแพงมากแพงแบบ ผิดปกติอะนะแพงมากๆนะแต่ลังเมตรหนึ่งเป็นอะไรหลายๆแสนอะไรเงี้ยคือฟังดูแล้วตกใจ
อื ม ก็อย่างที่คุณวิศิษฐ์บอกว่าเขาสามารถที่จะคิดค่าเช่าได้สูง margin ก็เลยเยอะ
อ่า อ่าเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยขายดีนะต้องยอมรับว่ามีต่างชาติมีโดยเฉพาะตะวันออกกลางมาซื้อของทั้ง
ค่ะ
retail ทั้ง wholesale อะไรต่างๆดีมากแต่เขามีไม่หมดเขามีบางส่วนเท่านั้นเองนะ
มีสักกี่เปอร์เซ็นต์คะที่อาจารย์ไปศึกษาดู
ผมไม่ได้ไม่ได้ศึกษาละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าบอกว่ามีชั้นสามถึงชั้นหก
ค่ะ
นะชั้นสิบเอ็ดก็คงไม่ได้ค่าขายเท่าไหร่ละ
ค่ะ
นะก็มีแค่นี้ประมาณสี่ชั้น
อืม
จะมาซึ่งซึ่ง ส่วนใหญ่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะเพราะว่ารอบแรกนั้นเข้าใจว่า มันไม่ได้ success มาก และคนก็กลัว เขาอาจจะกลัวว่าถ้าเปิดมาขายไม่ดี จะทำไง ก็อาจจะตัดตัด
อืม
ให้เซ้งไปเพื่อจะเอาคืนทุนมาหมด
อือหือ
นะซึ่งก็ได้ทุนไปแต่หลังจากนั้นมันประสบความสำเร็จสูงมาก
ค่ะ
ก็หมายความว่าตัดสินใจผิดไปไง คือปล่อยไปเยอะเกินไป
อ๋อ
นะอ่าเพราะฉะนั้นดูจาก existing เนี่ยของที่มีอยู่เนี่ยก็มีตัวเนี้ยที่เด่นมาก ตัวอื่นๆก็เล็กๆนะ
ค่ะ โรงแรม
ก็ยังน้อยอ่ะนะโรงแรมเดียวใช่ไหมซึ่งเทียบกับคนอื่นแล้วก็ยังเล็กกว่าเยอะ
อือหือ อาหารก็ยังพอร์ตเล็กอยู่
น้อยน้อยนิดเดียวนะคือเทียบแล้วเนี่ย ผมว่าคือเขาก็ success อันหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก อันนั้นก็ทำรายได้ทำอะไร ตอนนี้มันเหมือนกับว่าไป bank on อนาคต อนาคตที่ใหญ่มาก ก็อย่างที่อะไรเดอะมาร์เก็ตใช่ไหม
ใช่ครับครับ
ใช่เดอะมาร์เก็ต
ซึ่งมันใหญ่ขึ้นเกินเท่าตัวใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมอะไรต่างๆ แล้วโรงแรมก็จะขยายเยอะเกินเท่าตัวเหมือนกัน คืออนาคตมันยาวไปนิดหนึ่งนะยาวไปนิดหนึ่งคืออีกหลายปีอ่ะไม่ใช่ปีสองปีนะ
ค่ะกว่าจะรอพิสูจน์ได้
อ่าซึ่งก็ทำให้ตรงนั้นเขาก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันก็ ผลมันก็ยังดูแลวกำไรรายได้น้อย เทียบกับคนอื่นแล้วน้อยนะค่อนข้างน้อย
ค่ะ
อ่าแม้กระทั่งอย่างอย่าง เอส เอฟ เอ็ม บี เค อะไรพวกนี้เขาใหญ่เขาใหญ่กว่าเยอะนะ แต่ในขณะเดียวกัน Market Cap กลับน้อยกว่านะ Market Cap ก็ใหญ่มาก
อืม
คือคนให้ค่าของ อนาคตเยอะ
ค่ะ
จะมาซึ่งไอ้ตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด The Market มันไม่ success เท่าที่ควร อันนั้นก็จะเป็นคำถามใหญ่เลยนะส่วนโรงแรมอะไรพวกนี้ผมว่ามัน valuation value มันก็ไม่ได้มากมายอยู่แล้วล่ะนะคนไปทำโรงแรมเนี่ยมันก็
supply มันก็เยอะด้วยใช่ไหมคะ
อ่าก็คือพูดง่ายๆน้ำซึมบ่อทรายเปิดใหม่ๆ จะไม่ได้กำไรอะไรหรอกต้องใช้เวลา เพราะนั้นก็เลยไปเป็นกลายเป็นว่าเออตัวนี้เนี่ย valuation ของมันเนี่ย มันคนให้ valuation สูงมาก พี อี นี่
ยี่สิบแปด
อ่าอันนี้เท่าๆกับเอ่อ property อื่นที่เขา establish มากๆ เช่นซี
ค่ะ
พี เอ็น
อ่า
ซึ่งมีโมเดลธุรกิจที่เรียกว่าเปิดที่ไหนก็สำเร็จ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ยังมีช่องทางขยายไป หรือว่าแม้กระทั่งอย่างพวกโรบินสันที่เขาไปเปิดตอนหลังๆก็เปิดให้เช่า
ค่ะ
มันก็ไปสร้างเป็น mall ซึ่งเปิดที่ไหนก็เหมือนกับสำเร็จ
ค่ะ
นะมีโมเดลธุรกิจที่ success แล้ว
อือหือ
แต่ว่าลักษณะอย่างของ แพลทินัมเนี่ยยังคือโอเคมีโครงการที่ success มาก แต่ไม่ได้พิสูจน์ว่าอนาคตไม่สามารถทำอย่างนี้ได้อีก หรือว่าโอกาสที่จะท
อืมอดีตอดีตนี่ไม่ได้เป็นตัวการันตีทั้งหมด
ำอ่าใช่ใช่แล้วก็ของใหม่เนี่ยมันก็เป็น format ใหม่ด้วยเข้าใจว่าเป็น
ค่ะ
format แบบ เอ่อขายนักท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับกึ่งกึ่งตลาด ตลาดสดในห้องแอร์
อืม
ที่ใหญ่โตมากอะไร คือผมไม่แน่ใจนะ อาจจะสำเร็จก็ได้
ค่ะ
แต่อันนี้มันกลายเป็นว่าคือลงทุนแบบนี้เนี่ยคุณก็ต้องเสี่ยงว่า จะสำเร็จไหมนะตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลยแล้วก็
ค่ะ อืม
นาทีเนี้ย valuation ตรงนี้เนี่ยมันมัน
คือทุกอย่างต้องรอพิสูจน์หมดอาจารย์กำลังจะบอกอย่างนั้น
เอ่อเหมือนเหมือนกับว่า จะคือของปัจจุบันเนี่ยมันโอเคไง
ค่ะ
อ่าแต่ว่ามันยังเล็กอยู่
คือราคาได้ให้ไปสำหรับอนาคตล่วงหน้า
นะ ใช่ใช่ ใช่เมื่อเทียบกันแล้วเราไปเทียบรายได้เทียบกำไรของบริษัทที่ format เดียวกันคือ format เดียวกันคือเป็น format ที่มีร้านค้ามันมี property ให้เช่าที่ทำรายได้ ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีโรงแรมมีนู่นมีนี่ประปรายแต่ไม่ได้มี
อืม
Business Model ที่ proven ว่าสำเร็จ
อืม
ที่สามารถจะไป repeat
ค่ะ
repeat แบบ อย่างที่ผมว่าเนี่ยอย่าง ซี พี เอ็น อย่างโรบินสันอย่าง ก็เมืองไทยก็มีพวกเนี้ยหรืออย่างเดอะมอลล์อะไรพวกเนี้ยที่เขาที่เขารู้อยู่แล้วว่าโมเดลเนี่ย ไปเปิดที่ไหนก็ได้หมายว่าที่ไหนที่เขาพิสูจน์แล้วว่ารายได้คนเพียงพออะไรต่างๆหัวเมืองใหม่เนี่ยเปิดไปส่วนมากมันก็สำเร็จ
ค่ะ
นะแต่อันนี้ยังเป็นแบบ เป็นเฉพาะจุดเช่นเหมือนกับอย่างเราบอกว่า เอ็ม บี เค อย่างเงี้ยไอ้ที่ตัวสำเร็จแน่ๆคือ เอ็ม บี เค เพราะว่าทำเลมันดีมาก
ใช่ค่ะ
แต่ไปเปิดที่อื่นก็ไม่ได้สำเร็จเป็นแบบนี้
อือหือ
ไม่สามารถทำได้แบบนี้หรือ เอส เอฟ ที่ มีก็มีหลายแห่งนะอย่างตอนนี้ เอส เอฟ ก็ไม่กับบางนาก็สำเร็จ
ค่ะ
หรือว่าแบบ ตอนตอนหลังนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละนะ อะไรนะอยู่ตรงเนี้ย
เอสปัญหา
อะไรนะเอ
ฮะ
เอสปัญหา
สปนา
เอสพนาด
ครับครับ
ดอะไรเงี้ย คือคือคล้ายๆอย่างเงี้ยมันเป็นตัวตัวหรือแม้กระทั่งตอนนี้เราไปพูดถึงว่า
ค่ะ
เทอร์มินอลอย่างเงี้ย เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อ่า
รถไฟฟ้าอโศกนะฮะ
อ่านี่นี่เขากำลังไปไป repeat พยายามทำให้ repeat ได้แต่ก็ยังไม่รู้นะ
อื
มันต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งว่า
ม
มันไม่เหมือนกับอย่างอย่างเซ็นเซ็นทรัลอย่างเงี้ยเขาเขาเขา
เซ็นทรัลไปเปิดที่ไหนคนมี
repeat ได้เยอะแล้วจนพิสูจน์ได้ว่าไปที่ไหนก็ก็น่าจะสำเร็จ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะเพียงแต่ไปได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงถ้าแต่ถ้าไปแล้วมักจะสำเร็จ
ค่ะ
นะตรงนี้ยังเป็นอะไรที่ต้องพิสูจน์นะตรงนี้ก็
อือฮึค่ะ อันนี้อาจารย์มองในภาพที่เป็น Business Model ที่คล้ายๆกัน อาจารย์พยายามไปเปรียบเทียบกับ ซี พี เอ็น เปรียบเทียบกับกลุ่ม เดอะมอลล์ หรือว่าเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่างโรบินสันนะฮะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์มองว่านั้นเนี่ยมันได้ถูกทดสอบมาแล้วว่าโมเดลแบบนั้นเนี่ยเวลาไปเปิดเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จ
อ่า ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยบอกว่า valuation ที่ให้เนี่ยสำหรับหุ้นเนี่ย
อืม
ดูมันจะให้มากเกินไป
ครับ
กับความสำเร็จที่มันยังมาไม่ถึง
อืม
ทางดรวิศิษฐ์มองยังไงฮะสำหรับการให้ valuation สำหรับโมเดลธุรกิจของ The Platinum Group เนี่ยเพราะทุกอย่างมันอย่างเมื่อสักครู่คุณวิศิษฐ์ก็บอกเลยว่ามันถูกรอรอพิสูจน์ทั้งนั้นในวันข้างหน้าที่เขาจะต้องหาคนมาเช่าให้เต็ม
ครับ ครับ ใช่ครับ
หาคนนักท่องเที่ยวเนี่ยมาพักให้ได้
ครับคือปกติเนี่ยครับก็คือธุรกิจแบบนี้เนี่ย จะต้อง valuation โดย enterprise value per EBITDA
อืม
นะครับนักลงทุนเนี่ยจะให้กี่เท่า EBITDA นะครับก็คือถ้าดูในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซี พี เอ็น ถึง Centel หรือว่า เอส เอฟ เนี่ยอยู่ระหว่าง สิบสี่ ถึง สิบ สิบแปด เท่า EBITDA นะครับก็คือว่านักลงทุนจะให้กี่เท่า EBITDA นั่นเองนะครับ
อือฮึ
สิ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตามของสำหรับ Platinum นะครับมี สี่ห้า ประเด็นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยที่ศูนย์การค้า Platinum ของเขาเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่า เอ่อเช่าระยะสั้น หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะยาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้านะครับระยะยาวเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นระยะสั้นนะครับระยะสั้นเนี่ยตัวค่าเช่า
อืม
อัตราค่าเช่าเนี่ยค่าเช่าก็จะแพงกว่าระยะยาวนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเข้าใจว่านะครับว่าตัวค่าเช่าระยะสั้นของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ
ค่ะต่อ
ระยะยาวต่อตารางเมตรต่อเดือน
ค่ะ
นะครับนะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยอยู่มาสัก สองพันเก้าร้อย นะครับถ้ามีการ
อืม
convert นะครับจากระยะยาวมาระยะสั้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับบริษัทก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือเมื่อเมื่อเอ่อ
อือหือ
contract เมื่อเอ่อระยะสัญญาเช่าหมดนะครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าบริษัทเนี่ยคงอาจจะขอขอเปลี่ยนจากระยะยาวมาระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าตรงนี้เนี่ยนะครับบริษัทก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งหมายความว่านักลงทุนอาจจะต้องรอถึงประมาณสักปี สองห้าหกหนึ่ง สองห้าหกสอง เนี่ยนะครับที่จะเห็นตัวรายได้ของเขาเนี่ยจะมีการ convert จากระยะยาวมาระยะสั้นเพิ่มขึ้นอันที่หนึ่งนะครับนั่นคือสำหรับโปรเจกต์ของเรื่องเกี่ยวกับแพลทินัมประตูน้ำสำหรับสำหรับ The Market เนี่ยนะครับก็จะเข้ามาเอ่อเรียกว่าสามารถที่จะ operation ได้เนี่ยก็ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับสองห้าหกหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าตัว rental area นะครับพื้นที่เช่าเนี่ยมันจะขึ้นมาเกือบสามเท่าเลยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าตัว
อืม
operation เนี่ยคงไม่สามารถที่ประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคงใช้เวลาสัก สองสาม ปีในการที่จะ ramp up ขึ้นมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่านักลงทุนเนี่ยนะครับจะต้องคำนวณว่าในแต่ละปีเนี่ย EBITDA เขาเป็นเท่าไหร่นะครับโดยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
EBITDA เนี่ยของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณสักนะครับเอ่อที่ผมทำ forecast มาเนี่ยอยู่ประมาณสักสักพันล้านนะครับซึ่งก็มีโอกาส EBITDA ขึ้นมาอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านเนี่ยในปี สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าหกสอง นะครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่า EBITDA อาจจะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคือนักลงทุนเนี่ยนะครับเวลาทำ forecast เนี่ยจะให้ราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าบริษัทนี้เนี่ยเทรดกี่เท่า EBITDA นะครับแล้วก็ไปลบด้วยหนี้ที่เขามีอยู่นะครับโชคดีนิดนึงก็คือว่าบริษัทตอนนี้เนี่ยมี net cash ในมือค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
net cash ในมือเกือบ ห้าพัน กว่าล้านนะครับ
อืม
ซึ่งหมายความว่าตัว capital expenditure ของเขาเนี่ยที่ทำ The Market เนี่ยใช้เงินประมาณสัก หกพัน หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คืออย่างน้อยเนี่ยเขามีเงินสดในมือแล้วนะครับฉะนั้นในแง่ของ อี วี นะครับในแง่ของ enterprise value เนี่ยนะครับก็คือว่าตัว debt อาจจะมีไม่มากนะครับการเดียวกันเนี่ยนะครับก็คือว่า บริษัทต้อง ramp up ตัว EBITDA เพิ่มขึ้นมาให้เร็วนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
ตอบสนองเกี่ยวกับความต้องการของผู้ถือหุ้นนะครับว่า
หนี้น้อยเงินสดสูง
คือตอนนี้หนี้น้อยนะครับ ตอนนี้หนี้น้อยแต่ว่าตัวเงินลงทุนของเขาเนี่ยต้องใช้ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ล้านนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าคือที่เขาทำ The Market เนี่ยอาจจะกู้ไม่มากนะครับอาจจะกู้ไม่มากนะครับ
อ๋อ ค่ะเงินสดในมือเขาเยอะไหมคะ
ตอนนี้อยู่มาสัก หกพัน ห้าพัน ล้าน หกพัน ล้านครับนะครับ
ค่ะถือว่าเป็นระดับที่
ก็คือเขาเตรียมเงินพอสมควรแล้วเตรียมเงินพอสมควรในการก่อสร้างนะครับ
ก็คือหนี้เขาก็จะไม่เพิ่มจากนี้แล้วเพราะว่าเขามีเงินสดในมือเยอะสำหรับการลงทุน
ใช่ ครับ อาจจะเพิ่มอีกพันถึงสองพันล้านนะครับก็ถือว่า
ค่ะ
เอ่อไม่ไม่ถือว่าเป็น burden นะครับไม่ได้เป็นถือเป็นภาระของบริษัทนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือเข้าใจว่าตอนระดมทุนในตลาดทรัพย์เนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะเอ่อ สามารถที่จะ เอ่อที่จะได้เงินส่วนหนึ่งมา จนทำให้เงินสดเขาเยอะนะครับ
ค่ะ
ที่ผมดูมาเนี่ยตัว capital expenditure เนี่ยของ The Market by Platinum เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ล้าน เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตัว Holiday Inn เนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัว capex ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน นะครับ ตัวเงินสดเขามีอยู่ ห้าถึงหกพัน นะครับแสดงว่าอาจจะมีการก่อหนี้อีกสัก
อือฮึ
สองสามพัน ตรงนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่านักลงทุนจะต้องดูนะครับว่า EBITDA ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะต้อง โตให้มากพอนะครับเพื่อที่จะเอ่อ เอ่อตอบสนองกับราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของหนี้ที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
สองสามพัน ล้านในอนาคตนะครับ
ค่ะ ถ้าดูจากค่า พี อี ของเขาเนี่ยปัจจุบันมันอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุด
ครับ
สี่เก้าห้าศูนย์
ครับ
โดยประมาณเนี่ย EBITDA เขาจะต้องโตให้ได้ประมาณสักเท่าไหร่คะมันถึงจะแบบว่า
ครับ ครับ
มันเป็นราคาที่มันสมเหตุสมผลในราคายุติธรรมเงี้ยค่ะ
ครับ ครับต้องยอมรับว่าคือบริษัทในกลุ่มนะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น เอส เอฟ ซี พี เอ็น Robin นะครับผมเปรียบเทียบกับเอ่อ ห้าหก บริษัทนะครับเอ็ม
ค่ะ
บี เค Centel Asia เนี่ยนะครับผมใช้ อี วี per EBITDA นะครับซึ่งหมายความว่าตัว EBITDA อี วี per EBITDA ของกลุ่มนี้อยู่ระหว่าง สิบสองถึงสิบเก้า เท่านะครับ
อือฮึ
ซึ่งหมายความว่าถ้าดูจาก อี วี per EBITDA แบบนี้นะครับ นะครับหมายความว่า ถ้า based on P เอ่อ enterprise value EBITDA เนี่ยสิบหก เท่าเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะตึงไปนิดนึงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มนะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคือหมายความว่านักลงทุนเนี่ยก็ต้องหวังว่า The Market นะครับทั้ง Office นะครับทั้ง Plaza เนี่ยจะต้อง ramp up ตัว EBITDA ให้เร็วนะครับ
เขาต้องโตปีละประมาณเท่าไหร่คะถึงจะ
ครับ
ทำให้ราคาที่ดูน่าจูงใจที่จะซื้อ
คือ นะครับเนื่องจากว่าตัวสเกลใหญ่ๆของเขาเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับในปี สองสิบ ที่สเกลใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยคือในปี สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบแปด เนี่ยก็คืออีกประมาณสักสองปีข้างหน้าเนี่ยนะครับหมายความว่านักลงทุนเนี่ยจะต้องหวังเลยนะครับว่า ด้วย rental area ที่โตเกือบสามเท่าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคือสามารถที่ทำให้รายได้เขาต้อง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 ก้าวกระโดดให้ได้นะครับ
อืมต้องโตอีกสามเท่าจากปัจจุบัน
นะครับ คือ ดูดูจากตัว rental area นะครับก็คือพื้นที่ปล่อยเช่าพื้นที่ปล่อยเช่านะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเขามี capacity เท่านั้นสามเท่าฉะนั้นเขาก็ต้องเอามาเติมให้เต็ม
ครับ เพิ่มสามเท่าครับสาม ใช่ต้อง <coughs> ต้องเติมให้เร็วต้องเติมให้เร็วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อราคาที่คุณวิสิตทำเอาไว้นี่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะสิบสองเดือนข้างหน้า
ครับ คือถ้า based on เอ่อตัว สิบสอง เดือนข้างหน้าจริงๆผมทำสามปีข้างหน้า
ค่ะ
<laughs> นะครับเพราะว่าจนกระทั่งเอ่อตัวตัวเอ่อเอ่อตัวพื้นที่ปล่อยเช่าเนี่ยนะครับขึ้นมาโตเต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะเท่าไหร่คะราคา
ถ้า ถ้าเกิดสมมติ based on อี วี per EBITDA ที่ สิบหก เท่าเนี่ยนะครับ สิบหก เท่าเนี่ยนะครับในปี สองพันสิบแปด เนี่ย สองพันสิบแปด นะครับก็น่าอยู่
ค่ะ
เจ็ดจุดเจ็ดแปด บาทนะ
เจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดแปด บาทนะครับ
เจ็ดจุดแปดบาท
อันนี้คือ based on นะครับว่าเขา ramp up ได้เร็วนะครับ นั่นคือปี
อืม
สองพันสิบแปด นะครับปัจจุบัน
ค่ะ
สองพันสิบหก
เออ
นะครับ
เอาละค่ะก็ให้วิธีไปแล้วนะคะว่าจะคำนวณยังไงคะว่า
ครับ ครับ ครับ
ราคาไหนเป็นราคาที่ยุติธรรมนะคะเรียนถามอาจารย์นิดนึงนะว่าถ้าจะลงทุนหุ้นประเภทแบบนี้เนี่ยคือนักลงทุนเนี่ยต้องมีมุมมองยังไงบ้างคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตทั้งนั้น
ครับ
อืม
แต่ว่าราคาเนี่ยมันได้ถูกให้ไปแล้วที่
ครับ
ยี่สิบแปด เท่า
อืมอืม
นะคะ
ก็จริงๆผมว่ามัน bank on ตัวนี้แหละถ้าตัวนี้สำเร็จอย่างดี
อือฮึ
ใช่ไหมกำไรมโหฬาร ตอนนั้นน่ะราคานี้ก็อาจจะไม่แพงนะถ้ากำไรมโหฬารแต่จริงๆพื้นที่ที่บอกว่าหกหมื่นกว่าก็ไม่ได้เยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไปดูแบบบริษัทใหญ่ๆเขาเป็นแสนๆนะฮะเป็นแสนๆนะเป็นเป็นหลายแสนนะ คือหกหมื่นนี่ก็ยังไม่ใหญ่หรอกเพียงแต่ว่า
อาจารย์มองว่ามีโอกาสทำได้
ไม่ใช่มีโอกาสทำได้คือคือมันใหญ่ตามตัวไง
ค่ะ
คือหมายความว่าบริษัท ที่มีหกหมื่นกว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นบริษัทใหญ่นะ เพียงแต่ว่า ถ้ากำไรได้ดี โอเคตัวกำไรก็จะ drive ราคาหุ้นได้ ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ว่า มันจะกำไรดีแค่ไหนใช่ไหมว่า ทุกโครงการเนี่ยพอเปิดออกมาแล้วแน่นปังเลยแล้วก็แบบทำทำรายได้ได้ดีมาก
อ่ะ เหรอคะ ที่ผ่านมา
สามารถคอมแมนราคาได้สูงมาก
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยมันการันตีได้ไหมคะอาจารย์เพราะว่าอัตรากำไรสุทธิเขาเนี่ยมันโตแบบต่อเนื่องเลยนะคะ
จะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้เลยฮะของใหม่กับของเก่านี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะความรู้สึกผมมันมันที่ผมบอกนะของเก่านี่ดีมาก
อ๋อ ใช่ค่ะ
แต่มันไม่สามารถ repeat แล้วก็จริงๆเนื่องจากมันดีมากเนี่ย ผมกลับกลัวนะว่ากลัวว่าหนึ่งมัน repeat ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันคนละคนละแนว สองเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ว่า อนาคตเนี่ยมันมีคนเปิดมากขึ้นมากขึ้นธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเขาไม่มาช็อปแล้วเพราะว่านู่นนี่เพราะว่ามีของใหม่เยอะแยะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะแต่ว่าตัว The Market เนี่ยผมว่ามัน มันมีโอกาสเหมือนกันที่แบบว่าโอ้แจ็คพอตเลยคือ
อืม
คือขายดีมากนะต่างชาติมากันแบบ ระเบิด ใช่ไหมแล้วก็สามารถตั้งราคาสูงๆได้
ค่ะ
ซึ่งการตั้งราคาสูงๆตัวนี้เป็นประเด็นที่ผม question ในใจมาตลอดว่าเอ๊ะตั้งได้หรือเปล่าถ้าเรากำลังจะขายของเหมือนกับว่าตลาดสด เข้ามาในโรงแรมในห้องแอร์ เพราะว่าคนขายของตลาดสดเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับสินค้าคล้ายๆกันเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย เขาเขาไม่สามารถตั้งราคาสูงได้หมายความว่าจ่ายค่าเช่าแพงๆอยู่ไม่ได้
อือฮึ
นะที่ที่เคยเห็นนะนะ คือคือคนเต็มจริง หรือว่า คนเข้ามาจองเต็มจริงแต่ราคาค่าเช่าไม่ได้ เราเคยเห็นครับว่ามันมีหลายหลายโครงการนะอยู่แถวลาดพร้าวแถวนู้นแถวนี้เนี่ย ที่คนนั่นปังเลยนะ แต่ก็บางทีกำไรไม่เยอะหรอกเพราะว่าค่าเช่ามันต่ำ
ค่ะ
พอค่าเช่าต่ำคนที่ขายของพวกนี้ขายของถูกหน่อยก็จะเข้า เข้าคนก็เดินมาเดินเยอะขายดี แต่คนคนเจ้าของ property เนี่ย คือไม่สามารถไปตั้งราคาแพง
อือฮึ
เพราะถ้าคุณตั้งแพงเมื่อไหร่เขาถอยเขาอยู่ไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
ถ้าคนที่มาช็อปก็ช็อปถ้าของแพงไม่เอาเพราะนั้นมันก็กด
ค่ะ
เป็นลูกนั้นลูกระนาดไปว่า คุณตั้งราคาแพงไม่ได้แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ การที่มี หกหมื่น กว่าแต่ถ้าคุณไม่ได้เช่าราคาแพงๆเนี่ย ก็ประโยชน์ก็ไม่มากใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่าถ้าเป็นแบบ repeat อย่าง ของเดิมแพลตินัมได้ ผมว่าอย่างนั้นก็ระเบิด
เพราะว่าราคาเขาเพิ่มได้เขาเรียกราคาได้
คือแพลตินัมตัวนี้ราคาเขาสูงมากเนี่ยบอกกี่พันต่อตารางเมตรเนี่ย
มัน location มันด้วยใช่ไหมอาจารย์
เนื่องจาก loca นอกจาก location แล้วเนื่องจากว่าจุดนั้นเป็นจุดที่คน ติดอ่ะมันคือเขามีมีโมเดลที่มันดี
ค่ะ
ตอนนั้นก็คนยังไม่ค่อยทำแล้วคนก็ติดว่าต้องไปแพลตินัมมันก็เลยทำให้มันประสบความสำเร็จพอประสบความสำเร็จมันก็ดึงดูดดึงดูด
ค่ะ
ก็ยิ่งประสบความสำเร็จ แต่ถึงนาทีนี้มันก็จะเต็มแล้วล่ะ
ค่ะ
ตั้งสูงกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้ว ที่บอกว่าถ้าปล่อยเป็นเช่าระยะสั้นจะได้แพงกว่าก็ไม่แน่อาจจะไม่จริงก็ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าเกิดหลังจากนั้นบอกว่าเฮ้ยคนก็เริ่มซาซาละไม่ค่อยมา คุณก็ต้องลด
อ่า
ใช่ไหมนั่นก็เป็นอะไร
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพที่อาจารย์ให้ไว้สองมุมแล้วก็ดรวิศิษฐ์ให้ไว้สองมุมนะคะว่าถ้าอยากจะเบสนะคะหมายถึงว่าเติบโตไปพร้อมกับตัวของ The Platinum นะคะที่จะเป็นอนาคตข้างหน้าก็ประมาณอีกสองปีข้างหน้านะคะสองสามปีข้างหน้าที่เป็นพื้นที่ทั้งโรงแรมแล้วก็เป็นพื้นที่ให้เช่าตัวนั้นนักลงทุนก็จะต้องไปหาอีกทีนึงนะคะว่าจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรแต่อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะว่ามันก็มีโมเดลธุรกิจที่เป็นพื้นที่ให้เช่าเหมือนกันที่สามารถมา
ใช่ครับ
repeat ทำซ้ำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จแน่นอนก็จะมีธุรกิจนั้นจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ให้เปรียบเทียบด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะขอบคุณดรนิเวศนะคะแล้วก็ขอบคุณดรวิศิษฐ์ด้วยขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะคุณผู้ชมครับพบกันใหม่นะคะสำหรับวันพุธหน้าค่ะ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ